นี่
ห่านก็เป็นอีกแบบหนึ่งลูกอันนี้สะโพน
ว้าวหงคู่นะ ขาวเลยเอ้าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขาว
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปไหนแล้วลูก เอ้ามันมุดเข้าไปข้างล่างนั่นไง ดูตัวเบลอเลยนะ ว้าย มีขาว
แล้วคุณเรียกอาหารอะไรอย่าไปอะไรกายตัวอะไรนะ มีเรื่องอะไรนะ อาหารพัฒนา
วันนี้เรามา ช่างทองฟาร์ม
น้ำขึ้นมา ก่อน อ่าในน้ำแบบนั่นคือ
บรรยากาศก็
อากาศ
ยังแดดอยู่คนเยอะอยู่นะ
ทีเดียว
โน่นช้างอยู่นู่น
เพิ่ม
โอ้ ช้าง หลายตัวนะ เสืออยู่นู่นเสืออยู่นู่น นู่น
น้ำมันอยู่
แต่ที่นี่คนดูเต็มเลย
หนาวหนาวมากเลยมันไม่ติดลูกเลย
ไหนเจลี่
มะม่วงถ้าหนาวมากไม่ติดลูก
มะม่วงเหรอ
ไม่มีแต่ดอกเห็นไหม
เด็กติดแมสนะ
ลูก
ดูไอ้สไปเดอร์แมน เอ้ยเจลี่จัดการสไปเดอร์แมนดิ
ล้างมือเลยดิ
โอ้นี่ไง หงนะหงนะ
โอ้ยมันเกี่ยวกับเนี่ย
นี่ช่างทองฟาร์มนะบรรยากาศก็อย่างนี้ โอ้
ยังไงเขาไปมุง
นั่นไง เล่นน้ำสบายใจเฉิบอยู่นะ
เออเดี๋ยวโทรศัพท์ไม่เอาไม่เอา
หนึ่งตัวยะ
เรา กินหอยกินปูกินปลา
อ่าอีกหนึ่งตัวมีสองตัวเอง มีสองตัวนะ ตัวนึงอยู่นั่น ตัวนึงอยู่นี่
แผงเนี่ยมันทำผิดมันต้องมันต้องกลับด้านมาทำนี้
อืม บรรยากาศเขานะเสืออยู่นู่น ตรงเสืออยู่ตรงนู้นคนเต็มเลย มีนกเอ่อนกนี่ นกอะไรนกแก้วตัวเบ้อเร่อเลยจะได้เห็นไหมน่ะเดี๋ยวไปดูกันเดินไปดูนก อืม ตอนนี้แดดร่มลมตกแล้ว กำลังสบายไอ้แม่เจลี่
ไปเราไปให้อาหารสิงโตดีกว่า
โอ้กลัว
เราให้อาหารสิงโต
ไปเดินไปดูสิงโตกันดีกว่า
ไปไปให้อาหารสิงโต ที่ทางเนี่ยเหรอ
โอ้ยสไปเดอร์แมนนะ เจลี่จับสไปเดอร์แมนดิถึงไหม <laughs> ไปตีหัวมันทำไม
อาหารช้างไหม
นี่ อยากนะอยาก